แล้วก็เอาเมาส์มาดับเบิลคลิกบรรทัดที่สอง คลิกแว่นขยาย กำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนก็มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตกลง ก็ Enter มาค่ะ ที่ช่องจำนวนเงิน ช่องจำนวนเงินในส่วนนี้เมื่อกี้เราก็จะไปคำนวณนะคะ สมมติเราจะคำนวณถอยหลังย้อนกลับคืนนะคะ คำคำนวณคำนวณใหม่อะเนาะ คำนวณใหม่นะคะ การคำนวณใหม่นี้เราจะคำนวณยังไงนะคะ จ่ายเงินมัดจำใช่ไหมคะ เราย้อนกลับไปดูเอกสารมัดจำ เราอะมัดจำอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบจุดหนึ่งสอง นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมา เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดหนึ่งสอง ค่ะ ใครที่เป็นคีย์บอร์ด เอ่อ เป็น เป็นตัวแล็ปท็อปกดยากก็ไม่ต้องกดนะคะ แต่ให้รู้หลักการนะคะ คูณ อ่า เมื่อกี้นำเข้าของเราเนี่ย rate อยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดหกสี่สอง rate นำเข้า rate ตาม บี แอล เท่ากับ สองแปดห้า ตรงนี้นะ สองแปดห้า หกหกสองจุดสองห้า แล้วเราก็ไปเทียบกับเงินมัดจำค่ะ ที่เราเคยจ่ายไป จ่ายไปอยู่ที่ สองแปดหก นี้นะคะ เจ็ดสองหนึ่งจุดสามหนึ่ง ที่เราเคยบันทึกไว้ แบบนี้เรียกว่าขาดทุนหรือกำไรคะ เราก็จะลบปุ๊บ สองแปดหกเจ็ดสองหนึ่งจุดสามหนึ่ง enter ต่างอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าจุดศูนย์หก ซึ่งตรงกับที่เราคำนวณเจ้าหนี้ย้อนกลับ เห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่าขาดทุนหรือกำไรคะ ขาดทุนเนาะ ขาดทุน ทีนี้เรารู้ได้ยังไงว่าขาดทุนนะคะ เราก็มาที่ Express ใช่ไหมคะ เครื่องคิดเลขมา ปึ๊บ นี่ใส่ยอดนี้ หนึ่งศูนย์ ห้าเก้าจุดศูนย์หก ไม่ต้องมีลบนะคะ ปึ๊บ Enter มาบรรทัดที่สอง แล้วก็กด Save แล้วยอดเจ้าหนี้ต่างประเทศเราก็จะเป็น หนึ่งห้า ศูนย์สี่เจ็ดสี่สองจุดห้าสาม แล้วรู้ได้ยังไงว่ายอดนี้ถูก ก็เพราะเราคำนวณมาแล้วเห็นไหมคะ คือการเอาเหรียญส่วนที่เหลือคือ สี่ศูนย์เก้าสองเก้าจุดห้าหก คูณ สามสิบหกจุดเจ็ดหกสี่สอง ตรง ตรง อันนี้คือตรง เรียบร้อยแล้วค่ะ คือ คือเวลาเราทำเราก็ทำง่ายๆโดยการที่ เอ่อ ทำให้เขาเรียกว่าเจ้าหนี้มันตรงอะนะคะ บางทีเราอาจจะใส่ขาดกำไรขาดทุนตรงนี้ใส่ใส่มั่ว ถ้ามันผิดก็ใส่ลบด้านหน้า ถ้ามัน ผิดใส่ลบแล้วก็ผิดก็เป็นบวกแค่นั้นเองมีสองด้าน ไม่บวกก็ลบ อยู่ตรงกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน เสร็จแล้วทุกคนกด Ctrl J ค่ะ เพื่อดูหน้าเดบิตเครดิตเห็นไหมฮะมันก็จะเดบิตซื้อสินค้าต่างประเทศให้ นะคะมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเครดิตเจ้าหนี้แล้วก็ล้างค่าใช้จ่ายล่วงหน้าออกถ้าใครจะปริ้นก็จะปริ้นใบนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยค่ะมาประกบด้านหน้า คือมีใบนี้อยู่ด้านหน้าใบเดบิตเครดิตนะคะแล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนแล้วค่อยชุดใบขนและ Invoice Packing List บี แอล